สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Atommezy มาอยู่กันในเกม GTA V Online นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถ Ubermacht Sentinel Classic นะครับผมนี่เลยครับ ใช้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 ไปเลย นี่ครับ อันนี้คือผมแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะ แล้วก็ผมได้ทำการแต่งแบบแนวอิตาฉานะ แบบรถญี่ปุ่นนะ ท่านผู้ชมเคยเห็นกันไหมเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูฮะ ประมาณนี้ฮะ โอเค เจ้ารถคันนี้นะครับ อยู่ในหมวด Southern San Andreas นะฮะ เอาราคาแพงขึ้นก่อนนะ เลื่อนลงมาครับผม อยู่ไหนนะ นี่ไง เจ้ารถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือผมทำไฮคาสิโนมาแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเราจะปลดรถปลดล็อกรถคันนี้เนี่ย คือเราต้องใช้รถคันนี้ในไฮคาสิโนครับ ซึ่งราคาเดิมมันอ่ะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น ครับ หกแสนห้าหมื่น ถ้วนเลย แต่ถ้าเกิดอยากได้ราคานี้ก็ต้องไปทำไฮ คาสิโนนะครับผม โอเค ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูของแต่งเลยดีกว่าครับผมคันนี้ แม่สวยจริงๆ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในอู่แต่งรถแล้วนะ ก่อนอื่นก็ซ่อมก่อนเลยฮะ
That should do the trick.
<laughs> อ่า ต่อไปมาดู bumper เลยครับผม bumper หน้า เดิมๆมาแบบนี้นะ เดิมๆเลย แล้วของแต่งมีมาประมาณนี้ฮะ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค ต่อไปไปดู bumper หลังครับ มีประมาณนี้ฮะ อันนี้เดิมๆนะ ของแต่งมีประมาณนี้ครับ อ่า ต่อไปอันนี้ คือส่วนไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องหาก่อน อ่า มัน crash bar ปะ เออ ประมาณนี้ฮะ มันมีให้เลือกประมาณนี้ คือมันเป็นแบบสำเร็จรูปเลยนะ เปลี่ยนทั้งเบาะ แล้วก็มี crash bar ขึ้นมา เขาเขาเรียกว่า crash bar เนาะ เออ ประมาณนี้ฮะ ต่อไป ท่อครับ คันนี้เดิมๆมาแบบนี้ฮะ มีให้เลือกประมาณนี้ แค่นี้ ครับผม ต่อไปนะครับ Fender มีประมาณนี้ฮะ อืม มันก็รอบรถเนาะ อันนี้หน่อยๆ โอเค ต่อไปตะแกรงหน้ารถครับ ประมาณนี้ ครับผม ฮูด เดิมๆมาแบบนี้นะ เรียบๆเลย นี่ฮะ อันนี้สังเกตตรงนี้ มันจะเปิดมานิดนึง แง้มออกมา นี่ครับ ประมาณนี้นะ ต่อไป ลายรถครับผม เดิมๆก็โล้นๆอย่างนี้เลย ฮะ นี่ฮะ มีประมาณนี้ ลายรถ เอ่อ ต่อไปก็หลังคาครับผม เดิมๆมาแบบนี้นะ นี่ฮะ เพิ่มที่บังแดดมา มีข้างหลังอะตรงเนี้ย จุดๆๆๆๆเนี่ย แล้วก็เสาอากาศ นี่ฮะ ประมาณนี้ โอ้โห นี่แบบสไตล์ครอบครัวนะ ออกทริป ออกทริป ขนของได้ นี่ครับ มีประมาณนี้ ต่อไปนะครับผม สเกิร์ตนะฮะ มีให้เลือกแค่นี้ฮะ อ่า สปอยเลอร์ เดิมๆของรถอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะ มีให้เลือกประมาณนี้ครับผม โอ้โห มันเริ่มเลย โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้ฮะ หมดแล้วของแต่งทั้งหมดของรถคันนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู top speed คันนี้เลยดีกว่าฮะ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดทดลอง top speed แล้วนะครับผม แต่ผมลืมไปครับว่าเจ้ารถคันนี้มือเรามันบังครับ ดูเข็มไมล์ไม่ได้ เห็นไหม ประมาณนี้ เอาเป็นว่าสังเขปเอาแล้วกันเนาะว่าความเร็วมันจะมามาประมาณไหน โอเคนะ เริ่มมือเลยเนาะ ไป อืม ไปแล้วครับผม หกสิบแล้วครับ แปดสิบแล้วครับ เก้าสิบครับ หนึ่งร้อยครับผม เหมือนจะค้างอยู่ประมาณร้อยนะครับ โอ้โห โอ้โห รถคันนี้ผม เท่าที่สังเกตนะ ผมให้ประมาณร้อยเกือบร้อยยี่สิบได้ครับ ประมาณนี้ฮะคันนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าผมเองก็เพิ่งจะมาสังเกตว่ามือมันบังนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไป test การเข้าโค้งของรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับผม โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงจุดสำหรับทำการ test เจ้ารถ Ubermacht Sentinel Classic แล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าเจ้ารถคันนี้จะสามารถเข้าโค้งได้ดีขนาดไหนกัน โอเคฮะ เริ่มกันเลย ไป โอเคฮะ เริ่มต้นด้วยโค้งปราบเซียนครับผม โอ้โหโอ้โห อันนี้โค้งปราบเซียนนะเนี่ย แหมพอเข้าใจนะมันคือโค้งปราบเซียนนะ คันนี้อาจจะไม่ไหวก็ได้ มาดูโค้งนี้กันนะ โอ้เบาคันเร่งปุ๊บปัดเลยคันนี้ ต่อไปฮะ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ อืม แหม่ ไม่เกาะเลยฮะรถคันนี้น่าจะใช้ยางยี่ห้อมิชลื่นนั่นน่ะ แหม่ยางดีลื่นตายทุกโค้ง แหม่จริงๆเลย โอ้โห อันนี้อาจจะเป็นเฉพาะทางลงฮะความเร็วมันอาจจะมากเกินไป เรามาดูตอนทางขึ้นดีกว่า อาจจะทำได้ดีก็ได้นะ ไปแล้วครับผม ไปฮะ โอ้โห โค้งตัวเอครับผม ฮึบ ได้อยู่อือหือปาดครับ แหม่ ปัดกระจายแล้วครับคันนี้ อือหือ ซึ่งค่อนข้างไปทางที่ไม่เกาะถนนเลยคันนี้ อือหือ พอเลี้ยวแล้วเติมคันเร่งปุ๊บปัดเลยครับ ดูครับผมปรับเซียนตอนทางครึ่งอือหือ เมื่อกี้ผมใส่ความเร็วไม่พอฮะ โอ้โห ว้าว คันนี้นะครับผม ค่อนข้างจะเข้าโค้งไม่โอเคเลยครับผม ต้องใช้คำว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ฮะ แต่โดยรวมๆแล้วผมคิดว่าคันนี้น่าจะเป็นรถที่ขี่สนุกพอควรเลยครับผม ก็สมกับราคาแล้วล่ะนะโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้ารถ Ubermacht Sentinel Classic นะครับผมถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถไปเลือกซื้อได้นะ อืมอ่ะให้ดูอีกรอบฮะเข้าไปหมวด Southern San Andreas นะครับผม เอาราคาแพงขึ้นก่อนฮะแล้วก็มาตรงนี้ครับผมนี่ อ่าผิดผิดคันนี่ฮะ เจ้าคันนี้นะครับผม ซึ่งราคาไม่ตรงกันนะอันนี้ผมไปทำไฮของคาสิโนมาแล้วอันนี้ผมก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะราคามันก็อยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ครับผมซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย เจ้าคันนี้ ขอพูดเพิ่มเติมนะไม่เกาะถนนเลยครับอืมยางนี้คือแบบใช้ยางยี่ห้อมิชลื่นแน่นอนนะยางดีลื่นตายทุกโค้งฮะบอกเลยแต่ก็เจ้าคันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างขี่สนุกนะครับผมถึงมันจะไม่เกาะถนนเลยก็ตามนะฮะแล้วก็ความสวยของมันด้วยครับมันเป็นรถสปอร์ตที่แบบว่าคลาสสิกอะคลาสสิกสมชื่อมันเลยครับผมเนี่ยเนี่ยคือรถสปอร์ตนะครับผมท่านผู้ชมอ่าแล้วก็อีกอย่างผมสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเจ้าคันนี้ มันเหมือนรถรุ่น บี เอ็ม อี สามสิบ ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ประมาณนี้ฮะ อืมโอเคนะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ครับผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อาจจะมีอะไรที่มันผิดพลาดนะครับผมอย่างเช่นก็เรื่อง top speed นะลืมไปว่ามือมันบังนะ ผมไม่ได้สังเกตแล้วก็เท่าที่ผม บอกความเร็วไปนี้ก็ประมาณประมาณที่ผมสังสังเขปเอานะแบบใช้ความรู้สึกเอาครับก็ประมาณนี้ฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ